บทที่ สี่สิบเอ็ด มันสามารถถูกบดขยี้ได้ด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเด็กคนนี้ยังมีชายชราระดับนักบุญอยู่เคียงข้างด้วย คาดว่าพวกเขาจะหลีกเลี่ยงการอ้อมทางได้เป็นสิบปีเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ เมื่อถึงเวลานั้นฉันอาจมีโอกาสได้ก้าวไปสู่ระดับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้จริงๆ ด้วยพรสวรรค์และการปฏิบัติเช่นนี้แม้แต่บุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่งที่ยิ่งใหญ่ในภาคตะวันออกก็อาจเทียบกันไม่ได้ ขีโฆษณา เมื่อมองไปที่ชายหนุ่มในชุดคลุมสีแดงแอลลายเมฆสีดำคิ้วของหลัวเทียนหลงก็ขมวดเล็กน้อยพรสวรรค์ของเขาไม่อาจปฏิเสธได้แต่อุปนิสัยของเขาหลัวเทียนหลงได้ค้นพบโดยธรรมชาติว่าแม้ว่าเด็กคนนี้จะมีพรสวรรค์ที่ดีแต่เขากลับมีนิสัยที่แย่มากและเป็นคนที่น่ารังเกียจอย่างยิ่ง หากรายได้ถูกนำไปไว้ที่ยอดเขาเทียนเจิ้งพวกเขาอาจประสบปัญหาใหญ่หลวง ยิ่งไปกว่านั้นหากจางตันเฟิงและคนอื่นๆรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้พวกเขาอาจจะไม่เห็นด้วย คีในสนามเมื่อได้ยินคำพูดของชายหนุ่มผู้บัญชาการซวนก็หัวเราะอย่างเย็นชาและกล่าวว่าคุณเป็นใครและคุณมีตัวตนอย่างไรไม่ใช่เรื่องของฉันฉันรู้แค่ว่าคุณเป็นศัตรูของฉันชายหนุ่มในชุดคลุมสีแดงเข้มและเมฆดำพ่นลมหายใจอย่างเย็นชาแต่ทันใดนั้นก็เผยรอยยิ้มเยาะเย้ยออกมาจริงๆแล้วพวกนั้นไม่ใช่โจรพวกเขามาจากนิกายเทียนจีที่เรียกว่าสาวกผู้ชอบธรรมที่ท่านพูดถึงและข้าคือนายน้อยแห่งนิกายขั้วโลกสวรรค์ผู้นำนิกายขั้วโลกสวรรค์ในอนาคตหัวหน้าของพวกเขาเกาหนีเมยอเมื่อได้ยินคำพูดของเกานามิผู้บัญชาการเอ็กวนก็โกรธจัดจนตาเบิกกว้างด้วยความโกรธแค้นและจ้องมองไปที่เธอ ทำไมทำไมคุณถึงทำแบบนี้เจ้าไม่ใช่นิกายที่น่านับถือหรือทำไมเจ้าถึงทำร้ายทั้งหมู่บ้านเก้าวิญญาณทำไมรอยยิ้มที่เล่นปรากฏบนใบหน้าของเกานามิขณะที่เธอกล่าวว่ามดมีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นข้าคือท่านชายสูงสุดแห่งนิกายขั้วโลกสวรรค์หากข้าต้องการให้ท่านตายท่านก็ต้องตายแต่ถ้าฉันอยากให้เธอมีชีวิตอยู่การจะตายก็คงเป็นเรื่องยากนี่คือสถานะที่มากับความแข็งแกร่งกบในบ่อน้ำอย่างเจ้าไม่มีวันเข้าใจฮ่าฮ่าฮ่าคำพูดของเกานามิแทงทะลุหัวใจของนายพลเอ็กวนเหมือนกับดาบยาวนับไม่ถ้วน ข้อเท็จจริงนี้แม้จะโหดร้ายและเจ็บปวดแต่ก็เป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ โฆษณาการทำลายหมู่บ้านจิวหลิงโดยไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียวเป็นผลมาจากความอ่อนแอของหมู่บ้าน เมื่อผู้มีอำนาจต้องการทำลายหมู่บ้านเก้าวิญญาณพวกเขาก็ไม่สามารถกัดผู้มีอำนาจได้ ดูเหมือนคุณจะยังไม่ถึงขั้นสิ้นหวังขั้นสุดเลยนะเฉาหนีเหมยหัวเราะเย็นชาอีกครั้งและพูดขึ้นทันทีว่าจับผู้หญิงไว้บนตัวเขาฉันจะเล่นกับผู้หญิงของเขาต่อหน้าเขาเลยเพื่อให้เขาเห็นว่าการเคลื่อนไหวของฉันเหมาะสมหรือไม่เมื่อได้ยินคำพูดของเกานามิกลุ่มโจรที่ปลอมตัวเป็นสมาชิกนิกายเทียนจีก็เผยรอยยิ้มลามกออกมาทันทีและเดินเข้าหาผู้บัญชาการเอ็กวนทีละก้าว นักวิชาการอาจถูกฆ่าได้แต่ไม่สามารถถูกทำให้ขายหน้าได้ชิงชิงครั้งนี้ข้าเกรงว่าพวกเราทุกคนจะต้องตายผู้บัญชาการซวนสูดหายใจเข้าลึกๆและมองไปที่ชิงชิงที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยรอยยิ้มแห้งๆ หลิวชิงชิงไม่ได้พูดอะไรแต่ยิ้มและส่ายหัวแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้สนใจ คึดฮัดทันใดนั้นเสียงเย็นเฉียบก็ดังขึ้นลั่วเทียนหลงปรากฏตัวต่อหน้าผู้บัญชาการซวนในเวลาที่ไม่ทราบแน่ชัด ด้วยการโบกมือเพียงครั้งเดียวกลุ่มศิษย์นิกายเทียนจีที่ล้อมรอบเขาไว้ก็ถูกกำจัดออกไปทันทีคุณเป็นใครรอยยิ้มเย็นชาที่ปรากฏบนใบหน้าของเกานามิกลับกลายเป็นแข็งค้างขึ้นมาทันที ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นมืดมนอย่างรวดเร็วและเขาจ้องมองไปที่หลัวเทียนหลงขณะที่เขาถาม อย่างไรก็ตามลึกๆแล้วเขาอดรู้สึกกังวลเล็กน้อยไม่ได้เพราะไม่ได้เห็นว่าคนคนนี้เข้ามาได้อย่างไร ท่านชายน้อยคนผู้นี้อันตรายอย่างยิ่งทันใดนั้นชายชราสองคนที่สวมชุดเต๋าก็ปรากฏตัวขึ้นและปกป้องเกานามิที่อยู่ด้านหลังพวกเขา พวกเขาคือผู้อาวุโสของนิกายขั้วโลกสวรรค์ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องความปลอดภัยของเกานามิอย่างลับๆความสามารถที่เหนือกว่าในระดับนักบุญนั้นคุ้มค่าที่จะจ่ายให้กับนิกายสวรรค์สูงสุดไม่ว่าจะราคาใดก็ตาม ตราบใดที่พวกเขาเติบโตได้อย่างราบรื่นไม่ต้องพูดถึงการเป็นจักรพรรดิแม้แต่แค่การสัมผัสธรณีประตูของจักรพรรดิก็จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ไม่อาจจินตนาการได้ให้กับนิกายสุดขอบสวรรค์ หลัวเทียนหลงมองไปที่เฉาหนีเหมยรู้สึกผิดหวังและเสียใจอย่างยิ่ง ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับอัจฉริยะตัวจริงแต่เขากลับกลายเป็นคนที่มีนิสัยน่าสงสัยและมีความผิดมากมาย คนเช่นนี้ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นศิษย์ของนิกายเสวียนเทียนพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นศิษย์ของฉันด้วยซ้ำถึงแม้ว่าเขาจะมีความสามารถระดับจักรพรรดิก็เหมือนกันมาที่นี่หลัวเทียนหลงโบกมืออย่างไม่เป็นทางการให้กับผู้บัญชาการซวนและหลิวชิงชิง อาวุโสผู้บัญชาการซวนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปหาหลัวเทียนหลงเขาสัมผัสได้ว่าหลัวเทียนหลงไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆจึงเลือกที่จะเชื่อใจเขา โฆษณาพยักหน้าหลัวเทียนหลงพูดอย่างใจเย็นพวกเจ้าสองคนอยากเข้าร่วมนิกายของข้าไหมถ้าใช่ข้ารับรองความปลอดภัยให้พวกเจ้าวันนี้เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้บัญชาการซวนและหลิวชิงชิงก็เกือบจะร้องไห้ด้วยความดีใจและรีบโค้งคำนับและกล่าวว่าน้องคนนี้เต็มใจขอบใจนะที่ช่วยฉันไว้ที่ในอนาคตหลัวเทียนหลงโบกมือและพูดอย่างใจเย็นไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นหรอกมันเป็นแค่ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเท่านั้นถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถที่ดีของผู้บัญชาการซวนร่วมกับร่างกายศักดิ์สิทธิ์อีกาทองคำและอารมณ์และความสามารถที่เหมาะสมของหลิวชิงชิงหลัวเทียนหลงก็คงไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะสามารถช่วยชีวิตคนทั้งสองคนนี้ไว้ได้จริง แน่นอนว่าเหตุผลหลักคือเกานามี่เขายังคงต้องการทดสอบตัวละครของเกานามี่ต่อไปเพราะพรสวรรค์ระดับนักบุญนั้นหายากมาก หลัวเทียนหลงก็ไม่ต้องการที่จะยอมแพ้ง่ายๆเช่นกัน ท่านผู้อาวุโสท่านนี้คือท่านชายแห่งสำนักขั้วโลกสวรรค์ท่านผู้อาวุโสสองคนที่อยู่เคียงข้างเขาน่าจะเป็นผู้อาวุโสแห่งสำนักขั้วโลกสวรรค์ท่านผู้บัญชาการส่วนมองไปที่หลัวเทียนหลงด้วยสีหน้ากังวลและพูดว่า หลัวเทียนหลงโบกมืออย่างไม่ใส่ใจดูเหมือนไม่ใส่ใจประตูเทียนจีมันเป็นแค่กลุ่มนิกายชั้นรองไม่คุ้มกับความสนใจของฉันนิกายระดับสามเช่นนี้เป็นเพียงพลังที่ซ่อนเร้นของนิกายเสวียนเทียนเท่านั้น แม้แต่ยอดเขาใดๆก็ตามก็อาจถูกทำลายได้อย่างง่ายดายโดยกองกำลังภายนอก จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องสนใจเลยเฮ้คุณนี่กล้าพูดจาโอ้อวดจริงๆเฉาหนีเหมยเดินผ่านผู้อาวุโสทั้งสองและมองไปที่หลัวเทียนหลงด้วยดวงตาที่เย็นชาฉันไม่คิดว่าคุณจะอายุมากกว่าฉันมากนักแต่คุณกลับหยิ่งยโสกว่าฉันเสียอีกด้วยความแข็งแกร่งของฉันฉันจะสามารถพูดจาด้วยความเย่อหยิ่งไม่ได้หรือไงหลัวเทียนหลงมองไปที่เฉาหนีเหมยอย่างใจเย็นรอยยิ้มปรากฏบนริมฝีปากของเขาและกล่าวว่าหรือคุณคิดว่าคุณแข็งแกร่งมากคุณเฉาหนีเหมยพูดไม่ออกชั่วขณะแต่แล้วแววตาดูถูกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอคุณแข็งแกร่งเหรอท่านอาจารย์ของท่านไม่ได้บอกเรื่องนี้กับท่านเมื่อครั้งที่ท่านลงจากภูเขาไปหรือในโลกแห่งการฝึกฝนขั้นแก่นทองคำนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นคุณยังเด็กมากแต่กลับไร้ยางอายเสียนี่ฉันแนะนำให้คุณทำตัวให้ต่ำต้อยไว้ก่อนไม่งั้นคุณจะมีเลือดติดตัวเมื่อได้ยินคำพูดของเกานามิประกายเย็นชาก็ฉายวาบในดวงตาของผู้อาวุโสคนหนึ่งคุณชายน้อยทำไมท่านถึงต้องเสียเวลากับผู้ชายแบบนี้ด้วยเขาเป็นแค่ผู้ฝึกฝนแกนทองคำธรรมดาเท่านั้นฉันสามารถบดขยี้เขาด้วยนิ้วเดียวได้โฆษณาบทที่สี่สิบสองจริงๆแล้วเขาเป็นสัตว์ประหลาดแก่ๆหลัวเทียนหลงมองเขาอย่างเฉยเมยและเยาะเย้ยนิ้วเดียวเหรอฉันสงสัยว่าคุณจะทนมองฉันได้แม้แต่ครั้งเดียวไหมพับคำพูดยังเพิ่งหลุดออกจากปากของเขาโฆษณาชายชราผู้พูดจบก็เบิกตากว้างทันทีคายเลือดออกมาเต็มปากและล้มลงกับพื้นเสียชีวิต ฉากนี้ทำเอาทุกคนที่อยู่ที่นั่นตะลึงแค่นั้นก็ตายแล้วเหรอแค่จ้องมองครั้งเดียวผู้เชี่ยวชาญเนเซนโซเรียวผู้มีศักดิ์ศรีก็ตายชายชราที่เหลือตอบสนองอย่างรวดเร็วโดยโค้งคำนับให้หลัวเทียนหลงและกล่าวว่าท่านผู้อาวุโสเราไม่มีเจตนาที่จะทำให้คุณขุ่นเคืองโปรดอภัยให้เราด้วยเนื่องจากคุณตั้งใจที่จะปกป้องทั้งสองคนนี้เราจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไปและจะจากไปทันทีขณะที่เขาพูดเขาก็พยายามดึงเกานามิออกไป ปล่อยฉันนะร่างกายของเกานามิมีวิญญาณของนักบุญที่เหลืออยู่ดังนั้นเขาจึงมีความมั่นใจอย่างมากและไม่กลัวลูโอเทียนลองเลย บางทีผู้ชายคนนี้อาจจะกำลังซ่อนระดับการฝึกฝนที่แท้จริงของเขาอยู่ แต่เขาจะซ่อนได้มากแค่ไหนวิญญาณเกิดใหม่วิหารชั้นในความทุกข์ยากที่ก้าวข้ามไปได้นี่คือสามอาณาจักรหลักเขาจะไม่มีวันซ่อนตัวมากขนาดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีวิญญาณของนักบุญหลงเหลืออยู่คุณชายน้อยท่านต้องไม่ทำผิดพลาดผู้เฒ่าวิตกกังวลจนแทบร้องไห้เขารู้ว่าถ้าไม่ไปตอนนี้เขาคงไปไม่ได้จริงๆ อย่างไรก็ตามเขาไม่มีทางละทิ้งเกานามิและหลบหนีเพียงลำพังได้ไม่เช่นนั้นนิกายเทียนจีทั้งหมดจะตามล่าเขาไปตลอดชีวิตแน่นอนว่าหลัวเทียนหลงรู้ถึงความไว้วางใจของเขาและหัวเราะเยาะอย่างดูถูกทันทีคุณคิดว่าคุณสามารถเพิกเฉยทุกสิ่งทุกอย่างได้เพียงเพราะคุณเป็นเพียงวิญญาณที่เหลืออยู่ของนักบุญงั้นเหรอเมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของเกานามิก็เบิกกว้างขึ้นทันทีคุณรู้ได้ยังไงผู้อาวุโสที่วิตกกังวลก็ตกตะลึงเช่นกันวิญญาณที่เหลืออยู่ของนักบุญไม่มีใครในนิกายเทียนจีทั้งหมดรู้ว่าเกานามิกำลังซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ไว้เขาตื่นเต้นขึ้นมาอย่างกระทันหันเพราะว่าเกานามิเองก็มีความสามารถในระดับเซียนที่เหนือกว่า ด้วยความช่วยเหลือของวิญญาณที่เหลือของนักบุญเขาสามารถบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรนักบุญได้อย่างง่ายดายในอนาคตและนำนิกายสวรรค์สูงสุดไปสู่จุดสูงสุดโฆษณาหลัวเทียนหลงผิดหวังอย่างมากเขาส่ายหัวและยกมือขึ้นเพื่อปลดปล่อยพลังวิญญาณ เมื่อพลังจิตวิญญาณเข้าสู่ร่างกายของเกานามิเขาก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทันที อย่าทำร้ายท่านชายของฉันเมื่อผู้อาวุโสเห็นดังนั้นก็ตกใจและตะโกนการฝึกฝนอาณาจักรวิญญาณเกิดใหม่ของเขาปะทุขึ้นทันทีและเขาพุ่งเข้าหาลูโอเทียนลองด้วยฟันที่กัดแน่น ปังอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะเข้าใกล้ได้เขาก็ถูกพลังของลูโอเทียนลองระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มันไม่ได้ร้องออกมาแม้แต่เสียงกรีดร้องว้าวน่าทึ่งมากทั้งผู้บัญชาการซวนและหลิวชิงชิงต่างก็ตกตะลึงปากของพวกเขาอ้าค้างไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมาได้ พวกนั้นคือผู้ฝึกฝนขั้นวิญญาณเกิดใหม่สองคนหนึ่งในนั้นถูกฆ่าตายทันทีด้วยการจ้องมองเพียงครั้งเดียว อีกคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาตายอย่างไรเขาก็แค่กลายเป็นกองเนื้อสับไปเฉยๆการฝึกฝนจะต้องทรงพลังอย่างเหลือเชื่อขนาดไหนถึงจะทำได้แบบนั้นหรือรุ่นพี่ที่อยู่ตรงหน้าผอมาจะเป็นตำนานกันนะฝ่าบาทผู้บัญชาการซวนเริ่มหายใจไม่ออกทันทีและจ้องมองไปที่ด้านหลังของหลัวเทียนหลงอย่างตั้งใจ เขาใฝ่ฝันที่จะมีอาจารย์ผู้ทรงพลังที่จะสามารถชี้แนะการฝึกฝนของเขาได้ ตอนนี้มีบุคคลที่ทรงพลังเช่นนี้ปรากฏตัวแล้วคุณจะคว้าโอกาสได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับผลงานของคุณหนูรู้ถึงการมีตัวตนของฉันจริงๆเหรอแล้วหนูรู้ได้ยังไงทันใดนั้นเกานามี่ก็หยุดกรีดร้องทันทีผีสีเทาปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขาพร้อมด้วยกระแสพลังวิญญาณที่หมุนเวียนและซ่อมแซมร่างกายของเกานามี่อย่างต่อเนื่อง ภาพลวงตาปรากฏให้เห็นจริงเป็นชายชราผมหงอกและดวงตาแหลมคม ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการจะมองทะลุลูโอเทียนลองได้อย่างรวดเร็วแต่กลับพบว่าไม่ว่าพวกเขาจะมองเขาอย่างไรเขาก็อยู่ที่ขั้นแก่นทองคำเท่านั้น เขาเกิดความสงสัยทันทีแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในช่วงเริ่มต้นของอาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถหลีกหนีจากการรับรู้ของเขาได้แล้วเหตุใดคนหนุ่มสาวทั้งหมดที่เขาเห็นจึงเข้าถึงได้แค่เพียงอาณาจักรแก่นทองคำเท่านั้นเว้นเสียแต่ว่าเขาจะอยู่ที่ขั้นโกลเด้นคอจริงๆแต่หากเขาอยู่ในระดับแกนกลางทองคำเขาสามารถฆ่าผู้ฝึกฝนขั้นวิญญาณเกิดใหม่สองคนได้ทันทีอย่างไรทันใดนั้นเขาก็ตื่นตัวหรือจะเป็นไปได้ไหมว่าชายหนุ่มผู้นี้แท้จริงแล้วเป็นสัตว์ประหลาดโบราณที่มีการฝึกฝนไร้ขอบเขตบางทีเขาอาจจะอยู่ในช่วงกลางถึงปลายอาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ได้ถ้าอย่างนั้นฉันจะตกอยู่ในอันตรายแม้ว่าวิญญาณของเขาจะได้รับการหล่อเลี้ยงมานานนับพันปีแต่เขาก็ยังไม่คู่ควรกับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในช่วงกลางถึงปลายเขาคำรามใส่โจนี่เหมยสิทธิ์เอ๋ยวิ่งโฆษณาฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเนื่องจากเป็นผู้มีพลังระดับนักบุญชายชราลวงตาคนนี้จึงไม่โง่แน่นอนจริงๆแล้วเขาฉลาดหลักแหลมมาก หากเขาไม่สามารถชนะได้หรือแม้ว่าจะเป็นเพียงความรู้สึกเขาก็จะวิ่งหนีไปโดยไม่ลังเล มิฉะนั้นเขาคงไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานหลายปีโดยอาศัยเพียงจิตวิญญาณของเขาเท่านั้น นี่คือความจริงในชีวิตแอลมันจะเป็นจริงในความตายวิ่งชายชรามายาคอยกระตุ้นพวกเขาต่อไปเนื่องจากวิญญาณของเขาและวิญญาณของเกานามิผสานเข้าด้วยกันและไม่สามารถแยกออกจากกันได้ง่ายเว้นแต่จำเป็นจริงๆมิฉะนั้นทั้งสองฝ่ายจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเมื่อได้ยินคำพูดของเขาเกานามิก็ไม่ได้ขยับตัวเลยและยังถามด้วยความสับสนอีกด้วยฝ่าบาทพระองค์ทรงเป็นนักบุญเด็กหนุ่มเช่นนั้นจะสามารถทำให้คุณงงได้อย่างไรหยุดทำต่อหน้าฉันแล้วเริ่มลงมือทำซะฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะดูดซับเนื้อเลือดและพลังวิญญาณของเขาความตื่นเต้นฉายชัดบนใบหน้าของเกานามิในสายตาของเขาดินแดนศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันพ่ายแพ้แม้ว่าเจ้านายของเขาจะเป็นเพียงวิญญาณที่เหลืออยู่แต่เขาไม่สามารถอยู่ยงคงกระพันได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามสิ่งนั้นใช้ได้เฉพาะเมื่อพบกับผู้นำเผ่าของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้านายผู้สันโดษเท่านั้น หลัวเทียนหลงคนนี้ดูธรรมดาอายุยังไม่ถึงร้อยปีด้วยซ้ำคนอายุเท่านี้จะแข็งแกร่งได้ขนาดไหนกัน ฉันจะสาบานชายชราลวงตาสาปแช่งด้วยความวิตกกังวลสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นคนโง่เมื่อเขารวมร่างกับชายคนนี้ เมื่อมองย้อนกลับไปฉันเห็นลูโอเทียนลองกำลังดูการแสดงของทั้งสองอย่างเงียบๆไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยอย่างไรก็ตามเมื่อเห็นรอยยิ้มบนริมฝีปากของลูโอเทียนลองทำให้เขารู้สึกเย็นวาบไปตามสันหลัง เขาเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของเขาคนนี้ไม่ใช่คนที่ฉันจะยอมเป็นศัตรูแน่นอนสิบบุคคลผู้นี้ได้ปกปิดระดับการฝึกฝนและอายุที่แท้จริงของเขาไว้ชายชราผู้เป็นภาพลวงตามีความวิตกกังวลแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอธิบายว่าเขาดูหนุ่มเพียงเท่านั้นแต่ความจริงแล้วเขาเป็นสัตว์ประหลาดโบราณอย่าหลงเชื่อรูปลักษณ์ภายนอกล่ะฟังเจ้านายของคุณถอยออกไปเดี๋ยวนี้ชายชราลวงตาคอยกระตุ้นพวกเขาต่อไปหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าวิญญาณของเขาจำเป็นต้องพึ่งพาคุณเพื่อความอยู่รอด เมื่อแยกจากกันแล้วพวกมันก็จะสลายไปในไม่ช้าและเขาหวังว่าจะหันหลังกลับแล้วจากไป อะไรจริงๆแล้วเขาเป็นสัตว์ประหลาดแก่แล้วคอรวอหนีเหมยจึงตระหนักได้ว่าเจ้านายของเธอไม่ได้ล้อเล่นกับเธอเลย แต่เป็นรูปลักษณ์ของอีกฝ่ายต่างหากที่หลอกลวงตัวเองเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เกานามิก็ไม่ลังเลและหันหลังวิ่งหนี โฆษณาบทที่ สี่สิบสามชะตากรรมของวิญญาณที่เหลือของนักบุญชายชราลวงตาได้ระดมพลังจิตวิญญาณของเขาโดยไม่ลังเลเทมันเข้าไปในร่างกายของเกานามิและเร่งเร้าเธอต่อไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นใช้เทคนิคการหลบหนีที่ฉันสอนคุณสิขณะที่เขาพูดเขาก็เพิ่มการไหลเวียนของพลังจิตวิญญาณของเขาและร่างกายของเกานามิทั้งหมดก็บวมขึ้นจอนามีขนาดเท่ากำปั้น ในทันทีความเร็วของเกานามิเพิ่มขึ้นอย่างมากแม้จะแซงหน้าผู้ฝึกฝนระดับเอ็กซ์เรียวทั่วไปไปแล้วก็ตาม โฆษณาเบื้องหลังพวกเขามีเพียงภาพติดตาจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ชายชราลวงตาไม่ลังเลเช่นกันหันกลับมาอย่างรวดเร็วและร่ายคาถาชุดหนึ่งเพื่อปกปิดที่อยู่ของพวกเขาและเพื่อให้แน่ใจว่ามีโอกาสหลบหนีมากขึ้น เขาตระหนักดีว่าหากพวกเขาพึ่งพาเกานามิเพียงอย่างเดียวทั้งสองคนก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้ จู่ๆหมอกหอนาสีแดงเลือดก็ปรากฏขึ้นเหนือหมู่บ้านเจียลิ่ง หมอกหนาทึบนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการมองเห็นเท่านั้นแต่ยังสามารถปิดกั้นการค้นหาด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้อีกด้วย นี่คือเทคนิคลับของชายชรามายาแม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังได้รับผลกระทบบ้างในระดับหนึ่ง แม้ว่าจะทำทั้งหมดนี้แล้วแต่ชายชราลวงตาก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ปลอดภัยเพียงพอ เขาขบฟันอีกครั้งประทับตราบนมือและรูลึกลับนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นเข้าสู่ศพของผู้คนจากเมืองเก้าวิญญาณ ในช่วงเวลาต่อมาศพก็ยืนขึ้นและคำรามขณะที่พวกมันวิ่งเข้าหาลูโอเทียนลอง เฮ้อคุณไม่ควรคาดหวังอะไรจากคนแบบนี้เลยเอาละคราวนี้มันเป็นความผิดของฉันหลัวเทียนหลงส่ายหัวและยิ้มอย่างขมขื่นเหตุผลที่เขาไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อเกานามี่ก็คือเขาต้องการดูว่าเธอจะประพฤติตัวอย่างไรในภายหลัง พวกเขาต้องการดูว่าเด็กคนนี้จะมีโอกาสแม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นหรือไม่ ตอนนี้คำตอบก็ชัดเจนแล้วผู้ชายคนนี้ไม่มีทางช่วยใครได้อีกแล้วแม้ว่าราชาแห่งสวรรค์จะเข้าสิงเขาเองเขาก็ยังต้องตายเพราะความโง่เขลาของเขา เมื่อแรกเกิดคาดว่าคะแนนคุณลักษณะทั้งหมดจะถูกเพิ่มให้กับความสามารถและไม่มีคะแนนใดๆที่ถูกเพิ่มให้กับสติปัญญาแน่นอนเขาเอ่ยคำเดียวออกมาอย่างแผ่วเบานี่คือเทคนิคตาแท้จริงที่ลูโอเทียนลองเพิ่งเรียนรู้มาคำเดียวก็ทำให้ศพทั้งหมดแข็งค้างอยู่ที่เดิม หมอกเลือดที่เพิ่งปรากฏก็สลายไปในพริบตาแม้แต่คาถาระดับนักบุญก็ไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึงในสายตาของเขา แม้ว่าระดับการฝึกฝนของเขาจะไม่เพียงพอแต่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพที่เกิดจากยาเม็ดทองคำมากกว่าสามร้อยล้านเม็ดก็เกินกว่าจินตนาการของคนทั่วไป หลัวเทียนหลงโบกมืออย่างอ่อนโยนเกานามี่และชายชราลวงตาที่หนีออกไปแล้วซึ่งอยู่ห่างออกไปหนึ่งร้อยไมล์ถูกหยุดการเคลื่อนไหวทันทีและบินกลับมายังด้านข้างของลูโอเทียนลอง ผู้อาวุโสไว้ชีวิตฉันเถอะโฆษณาสายตาของชายชรามายาพร่ามัวลงเขาพบว่าตัวเองกลับมายังหมู่บ้านเก้าวิญญาณอีกครั้งเขาจึงร้องขอความเมตตาทันทีรุ่นพี่มาคุยกันเถอะฉันจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการเขาไม่สนใจศักดิ์ศรีความเป็นนักบุญของเขาเลยเมื่อพูดถึงชีวิตการรักษาหน้าตาสำคัญอะไรโจหนี่เหมยก็ตะโกนในเวลาเดียวกันว่าท่านผู้อาวุโสข้ามีความสามารถระดับเซียนหากท่านปล่อยข้าข้าจะเป็นศิษย์ของท่านเจ้ารู้ไหมว่าความสำเร็จในอนาคตของข้าจะไปถึงระดับดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยที่สุดเขาไม่เชื่อว่าลูโอเทียนลองจะไม่หวั่นไหวต่อคุณภาพที่เหนือกว่าระดับนักบุญ ในความเป็นจริงไม่มีใครในภาคตะวันออกที่จะปฏิเสธที่จะมีลูกศิษย์ที่มีความสามารถระดับนักบุญ อีอีอีหลัวเทียนหลงหัวเราะอย่างเย็นชาแต่ภายในใจเขากลับรู้สึกเสียใจเล็กน้อย คุณเป็นคนที่โง่ที่สุดที่ฉันเคยเจอมาโดยไม่มีข้อสงสัยเลยคุณคิดว่านักบุญในสายตาของฉันคืออะไรหากฉันปรารถนาแม้แต่หมูก็สามารถแปลงร่างเป็นนักบุญได้หลัวเทียนหลงส่ายหัวแม้จะรู้สึกเสียใจอยู่บ้างแต่เขาก็ตัดสินใจฆ่าเฉาหนีเหมยอย่างเด็ดขาด ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจฉันสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นได้ทำลายวิญญาณของเกานามี่ทันทีทำให้เธอล้มลงกับพื้นและตาย ไม่ไม่ฉันยังไม่คืนดีเลยทำไมฉันเพิ่งตื่นแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยพระเจ้าไม่ยุติธรรมเลยเมื่อเกานามี่เสียชีวิตวิญญาณของเขาจะสลายไปและชายชราลวงตาที่อยู่ในร่างของเขาก็จะสลายไปด้วยเช่นกัน หากเขาไม่สามารถหา host ใหม่ได้ทันทีเขาก็จะต้องพบกับหายนะ ลั่วเทียนหลงมองเขาอย่างเฉยเมยหัวใจของเขาไม่หวั่นไหวและเขายังรู้สึกขบขันเล็กน้อยด้วย ผู้ใดฆ่าผู้อื่นผู้นั้นก็จะถูกฆ่าเนื่องจากคุณกำลังฆ่าคนทุกข์ที่คุณควรเตรียมใจที่จะโดนฆ่าเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามในขณะที่ลูโอเทียนลองมองไปที่ผู้บัญชาการเอ็กวนความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจของเขาทันที เพื่อนเก่าคนนี้ก็เป็นนักบุญดังนั้นเขายังมีวิสัยทัศน์และการฝึกฝนอยู่บ้างแค่เพราะพวกเขารู้สึกว่าเอาชนะฉันไม่ได้พวกเขาจึงลดตัวลงอย่างเด็ดขาดแล้ววิ่งหนีไปพวกเขาไม่มีความละอายเลยสักนิดบุคลิกภาพเช่นนี้เหมาะกับการฝึกฝนลูกศิษย์อย่างยิ่งขณะที่ชายชราลวงตาค่อยๆหายไปดวงตาของหลัวเทียนหลงก็เริ่มสั่นไหวคนคนนี้สามารถที่จะกลายมาเป็นนักบุญได้อาจจะเพราะการละเลยหน้าที่และกระทำการโดยประมาทเป็นเวลานานโฆษณาบุคลิกของคนแบบนี้เหมาะกับนิกายซวนเทียนมากยิ่งไปกว่านั้นวิญญาณที่เหลือของนักบุญอาจมีโอกาสได้เกิดใหม่ในอนาคตและกลายเป็นนักบุญที่แท้จริงด้วยความคิดดังกล่าวในใจลั่วเทียนหลงพยักหน้าและตัดสินใจที่จะตื่นขึ้น เขาทำตราประทับด้วยมืออย่างอ่อนโยนเพื่อแช่แข็งวิญญาณของชายชราลวงตาที่กำลังสลายไป อาวุโสเมื่อพบว่าวิญญาณของตอนมีความคล้ายคลึงกันชายชราผู้ลวงตาจึงรีบตะโกนว่าท่านผู้อาวุโสโปรดให้โอกาสข้าข้าจะรับใช้ท่านดุจทาสโดยไม่ลังเลหลัวเทียนหลงโบกมือและพูดอย่างใจเย็นอย่าเรียกฉันว่าอาวุโสฉันไม่ได้แก่ขนาดนั้นอย่างไรก็ตามฉันสามารถให้โอกาสคุณได้มีชีวิตอยู่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้วิธีที่จะทนุถนอมมันหรือไม่ข้าจะรักษามันไว้อย่างดีไม่ว่าเจ้าจะมีเงื่อนไขใดข้าจะยอมตราบเท่าที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ทันทีที่ลูโอเทียนลองพูดจบชายชราผู้ลวงตาก็รีบพูดขึ้น เขาเป็นตัวอย่างจิตวิญญาณของผู้ชายที่สามารถงอและยืดหยุ่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตราบใดที่ฉันสามารถรักษาชีวิตของฉันไว้ได้ฉันก็ไม่สนใจศักดิ์ศรี หลัวเทียนหลงพยักหน้าจากนั้นหันไปมองผู้บัญชาการซวนและหลิวชิงชิงแล้วพูดว่าตอนนี้พวกคุณสองคนแทบจะเป็นคนไร้บ้านแล้วคุณเต็มใจที่จะตามฉันมาไหมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าท่านเป็นนิกายไหนครับผู้อาวุโสหลิวชิงชิงถามด้วยความงุนงงอย่างไรก็ตามเธอถูกขัดจังหวะโดยผู้บัญชาการซวนทันทีที่เธอพูดผู้อาวุโสชิงชิงและข้ายินดีที่จะติดตามท่านเขาตัดสินใจทันทีเขาตระหนักดีว่ามีผู้อาวุโสที่แปลกประหลาดมากมายในโลกแห่งการฝึกฝน วินาทีหนึ่งเขาประกาศอย่างถูกต้องถึงความตั้งใจของเขาที่จะช่วยคุณ แต่ถ้าคุณทำผิดพลาดพวกเขาอาจล้างครอบครัวของคุณทั้งหมดในวินาทีถัดไปก็ได้ ดีมากหลัวเทียนหลงมองผู้บัญชาการซวนด้วยความชื่นชมอย่างยิ่งและกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็กลายเป็นศิษย์ของนิกายเสวียนเทียนแล้วท่านแม่ทัพเสวียนท่ามีพรสวรรค์มากทีเดียวหากฝึกฝนอย่างถูกต้องการบรรลุถึงระดับเซียนในอนาคตก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วยร่างกายศักดิ์สิทธิ์อีกาทองคำความสำเร็จของผู้บัญชาการซวนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาเพียงอย่างเดียวอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามความสามารถของลิวคิงกิ้งอยู่ในระดับปานกลางและเธอไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแรงเป็นพิเศษดังนั้นฉันกลัวว่าเธอจะไปได้ไม่ไกลในอนาคต หลังจากจัดเตรียมให้ทั้งสองคนแล้วหลัวเทียนหลงก็หันความสนใจไปที่ผลกำไรที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้ วิญญาณที่เหลืออยู่จากดินแดนนักบุญหากจางตันเฟิงรู้ว่าบุคคลที่ทรงอำนาจเช่นนี้จะกลับมาเขาคงจะดีใจมาก โฆษณาบทที่สี่สิบสี่เรือหรูหรามูลค่าหนึ่งร้อยล้านสำนักซวนเทียนหนึ่งในนิกายชั้นนำแห่งภาคตะวันออกเมื่อได้ยินคำพูดของลูโอเทียนลองผู้บัญชาการเอ็กวนและลิวคิงกิ้งก็รู้สึกตื่นเต้นทันที พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าผู้อาวุโสตรงหน้าพวกเขาจะเป็นบุคคลทรงพลังจากนิกายซวนเทียน ไม่แปลกใจเลยที่การฝึกฝนของเขาถึงทรงพลังมาก โฆษณาอาวุโสอีกด้านหนึ่งเมื่อเห็นหลัวเทียนหลงจ้องมองมาที่เขาชายชราผู้ลวงตาจึงฝืนยิ้มและมองไปที่หลัวเทียนหลงด้วยความหวัง หลัวเทียนหลงยิ้มจางๆและกล่าวว่าสถานการณ์ของคุณเป็นเรื่องพิเศษและฉันจะไม่กลับไปที่นิกายในตอนนี้ดังนั้นขณะที่เขาพูดหลัวเทียนหลงหันไปมองผู้บัญชาการซวนและพูดว่านายพลวิญญาณที่เหลือของนักบุญนี้จะอยู่กับคุณไปก่อนอาเมื่อได้ยินคำพูดของหลัวเทียนหลงผู้บัญชาการซวนก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง นี่คือวิญญาณที่เหลืออยู่ของนักบุญแล้วคุณก็มอบสิ่งนี้ให้กับตัวเองใช่ไหมแม้ว่าวิญญาณที่เหลืออยู่ของนักบุญจะไม่ใช่นักบุญที่แท้จริงแต่เทคนิคการฝึกฝนและประสบการณ์ที่เขาสะสมไว้ถือเป็นสมบัติล้ำค่า โดยเฉพาะในยุคที่นักปราชญ์สามารถครอบครองดินแดนต่างๆได้นับว่าล้ำค่าอย่างยิ่งการนำปราชญ์มาเป็นครูเป็นสิ่งที่แม้แต่คนที่มีพรสวรรค์ที่สุดก็ไม่กล้าจินตนาการท่านผู้อาวุโสนี่คือวิญญาณที่เหลืออยู่ของนักบุญทำไมท่านไม่เก็บมันไว้เองล่ะหลังจากตกใจอยู่ครู่หนึ่งผู้บัญชาการซวนก็พูดทันทีเทคนิคการเพาะปลูกและประสบการณ์ของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อคุณอย่างแน่นอนในอนาคตเมื่อคุณก้าวหน้าไปได้ฉันอาจจะสามารถให้คำแนะนำคุณได้ผู้บัญชาการซวนต้องการมันจริงๆแต่เขามีเหตุผลมากกว่า ถ้านี่เป็นบททดสอบนิสัยของฉันโดยรุ่นพี่ล่ะฉันจะไม่ตกหลุมพรางของพวกเขาเหรอมันจะเป็นประโยชน์กับฉันไหมหลัวเทียนหลงส่ายหัวและยิ้มเมื่อได้ยินเรื่องนี้ด้วยระดับการฝึกฝนของเขาในปัจจุบันนี้เขาจำเป็นต้องมีวิญญาณที่เหลือของนักบุญมาช่วยเขาจริงๆหรือฉันควรช่วยตัวเองถอยกลับไหมเอาละฉันไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้แล้วหลัวเทียนหลงโบกมือและกล่าวว่าเจ้ามีฝีมือดีทีเดียวอีกไม่นานเจ้าก็จะได้เข้าร่วมนิกายเสวียนเทียนของข้าแล้ววิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่นี้จึงเป็นรางวัลสำหรับเจ้าอย่าปฏิเสธเชียวก่อนที่ผู้บัญชาการซวนจะพูดอีกครั้งหลัวเทียนหลงก็ยกมือขึ้นและชี้นำวิญญาณที่เหลือของนักบุญให้เข้าใกล้ผู้บัญชาการซวนมากขึ้น ผ่อนคลายทั้งกายและใจอย่าขัดขืนโฆษณาเมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้บัญชาการซวนพยักหน้าอย่างรวดเร็วนั่งขัดสมาธิปิดตาและพยายามผ่อนคลายที่สุด ลัวเทียนหลงวางมือข้างหนึ่งไว้บนมงกุฎของผู้บัญชาการซวนและกดเบาๆ ทันใดนั้นก็มีผีสีขาวจางๆโผล่ออกมาจากร่างของผู้บัญชาการซวน นี่คือวิญญาณของผู้บัญชาการซวนฮ่าฮ่าฮ่าฉันสามารถมีชีวิตอีกครั้งได้ชายชราผู้ลวงตาไม่รู้สึกกดดันเลยจริงๆแล้วเขามีความสุขมาก ในไม่ช้าวิญญาณที่เหลือของเขาก็ปะทะกับวิญญาณของผู้บัญชาการซวน ชาชาทันใดนั้นก็มีกลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นระหว่างวิญญาณทั้งสอง เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดพบว่าวิญญาณของผู้บัญชาการซวนอ่อนแอเกินกว่าที่จะรวมเข้ากับวิญญาณที่เหลืออยู่และวิญญาณส่วนใหญ่ก็ระเหยไป วายผู้บัญชาการซวนขมวดคิ้วด้วยความเจ็บปวดแต่เขาไม่กล้าลืมคำพูดของหลัวเทียนหลง ซื่อสัตย์ต่อตัวคุณเองผ่อนคลายร่างกายของคุณและปล่อยให้ลูโอเทียนลองควบคุมจิตวิญญาณของคุณ นายพลทำต่อไปหลิวชิงชิงมองผู้บัญชาการซวนด้วยสีหน้ากังวลและประหม่าอย่างมาก ฮึดฮัดทันใดนั้นหลัวเทียนหลงก็พ่นลมหายใจอย่างเย็นชามองไปที่ชายชราผีที่ตื่นเต้นและตะโกนว่าคุณกำลังทำอะไรทำไมเจ้าไม่ระงับพลังวิญญาณของเจ้าไว้เล่าเจ้าปรารถนาความตายหรือฉันอยากมีชีวิตอยู่ฉันคนชั่วก็อยากมีชีวิตอยู่ชายชรามายาพูดอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ระงับพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็ว ถึงกระนั้นก็ตามวิญญาณที่เหลือของเขาในระดับนักบุญก็ไม่ใช่สิ่งที่ผู้บัญชาการส่วนสามารถต้านทานได้ง่ายๆสิ่งนี้เพียงแต่ทำให้การระเหยของวิญญาณของผู้บัญชาการเอ็กวนช้าลงเท่านั้น หลังจากเพิ่งบรรลุการก่อตั้งรากฐานและติดตามการต่อสู้ครั้งใหญ่จิตวิญญาณของผู้บัญชาการส่วนก็ค่อนข้างอ่อนแอ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ลูโอเทียนลองรู้สึกงงพลังจิตวิญญาณมหาศาลพุ่งปะทุขึ้นห่อหุ้มวิญญาณของผู้บัญชาการส่วนและชายชราลวงตาทันที ภายใต้การควบคุมของลูโอเทียนลองวิญญาณของผู้บัญชาการเอ็กวนจะไม่ระเหยอีกต่อไปในขณะที่วิญญาณของชายชราลวงตาถูกบีบอัดและรวมเข้าเป็นหนึ่งอย่างต่อเนื่อง ในไม่ช้าวิญญาณของพวกเขาก็รวมเป็นหนึ่งและเกี่ยวพันกัน หลังจากที่ทั้งสองผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบแล้วลูโอเทียนลองจึงส่งวิญญาณของผู้บัญชาการเอ็กวนเข้าไปในร่างกายของเขา แรงทันใดนั้นเขาก็ลืมตาขึ้นความรู้สึกยินดีแอวเข้ามาในสายตาของผู้บัญชาการส่วนพลังวิญญาณของข้าได้ไปถึงอาณาจักรวิญญาณเกิดใหม่แล้วแม้แต่ระดับการฝึกฝนของเขาก็ยังเพิ่มขึ้นมาถึงขั้นกลางขององค์การก่อตั้งรากฐานแล้วโฆษณาผู้บัญชาการส่วนรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเขาไม่เคยคาดคิดว่าเพียงแค่การรวมวิญญาณเข้ากับวิญญาณจะทำให้ทั้งวิญญาณและการฝึกฝนของเขาทะลุทะลวงได้ ขอบคุณมากครับพี่ผู้บัญชาการส่วนระงับความตื่นเต้นภายในของตนไว้แล้วโค้งคำนับลั่วเทียนหลงด้วยความเคารพ พระคุณที่ช่วยชีวิตและโอกาสในการฝึกฝนความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่สองประการนี้เพียงพอที่จะส่งผลต่อชีวิตของเขาทั้งหมดหลัวเทียนหลงโบกมือแล้วยิ้มและกล่าวว่าตอนนี้พวกเราก็เป็นศิษย์เดียวกันแล้วดังนั้นไม่จำเป็นต้องขอบคุณหากเจ้าต้องการแสดงความกตัญญูจริงๆเจ้าก็ควรพยายามรับใช้นิกายของเจ้าในอนาคตสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงเรื่องขององค์การยกนิ้วของลูโอเทียนลองเท่านั้น วิญญาณที่เหลือของนักบุญไม่มีประโยชน์สำหรับเขาและไม่จำเป็นต้องมอบมันให้กับเฉินเป่ยยอซวนหรือหลิงหลิง ฉันสามารถให้สิ่งที่ดีกว่าแก่พวกเขาได้ฉันไม่ต้องการวิญญาณของนักบุญที่เหลืออยู่เลย ยิ่งไปกว่านั้นหากวิญญาณที่เหลือของนักบุญไม่พบ host ใหม่ก็จะสลายไปในไม่ช้า แม้แต่แนวทางของลูโอเทียนลองก็สามารถชะลอความเร็วของสิ่งต่างๆได้เท่านั้น บังเอิญว่าผู้บัญชาการเอ็กวนก็เต็มใจที่จะเข้าร่วมนิกายเอ็กวนเชียนเช่นกันและความสามารถของเขาค่อนข้างดีดังนั้นการมอบตำแหน่งนี้ให้กับเขาจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับผู้บัญชาการส่วนผู้มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์อีกาทองคำและความสามารถส่วนระดับสูงการได้รับความช่วยเหลือจากวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด บางทีในอนาคตฉันอาจจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้ คีเมื่อออกจากหมู่บ้านจิวหลิงหลัวเทียนหลงก็เผยแพร่ความลับแห่งสวรรค์อย่างไม่ใส่ใจ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาที่นี่และคาดเดาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ไม่ใช่ว่าฉันกลัวอะไรหรอกนะฉันแค่ไม่อยากก่อเรื่องวุ่นวาย เหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับนิกายเก้าสวรรค์มีจุดประสงค์เพื่อสร้างปัญหาให้กับเขา ทั้งสามคนขึ้นเรือที่สร้างใหม่โดยลูโอเทียนลองและมุ่งหน้าไปยังประตูเทียนจี นิกายเทียนจีได้ก่อความชั่วร้ายมากมายโดยอ้างว่าตนชอบธรรมแต่การกระทำของนิกายนั้นผิดศีลธรรมอย่างสิ้นเชิง นิกายชั่วร้ายแบบนี้ไม่ควรคงอยู่ในโลกนี้นอกจากนี้เนื่องจากผู้บัญชาการเอ็กวนเป็นศิษย์ของนิกายเอ็กวนเชียนแล้วการที่ศิษย์จะแก้แค้นและทำลายนิกายเทียนจีก็ถือเป็นเรื่องเล็กน้อย หลังจากชำระบัญชีนี้แล้วกลุ่มก็ขึ้นเรืออีกครั้งและเริ่มบินช้าๆไปทางนิกายเสวียนเทียน ว้าวเรือลำนี้หรูหราจริงๆสิ่งประดิษฐ์วิเศษประเภทนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปสามารถซื้อได้ชายชราผู้เป็นภาพลวงตาอย่างฮัวเฟยจ้องมองเข้าไปในเรือด้วยตาโตจนแทบจะน้ำลายไหล เนื่องจากเขามีวัสดุไม่มากนักลูโอเทียนลองจึงสร้างเรือลำนี้ขึ้นมาจากหินวิญญาณทั้งหมด เรือสายดุจคริสตัลมีราคาอย่างน้อยเกือบหนึ่งร้อยล้านหินวิญญาณ นี่ยังไม่รวมถึงการจัดรูปแบบและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในเรือด้วย แม้ว่าเขาจะเป็นนักบุญในชีวิตก่อนของเขาแต่เขาก็ไม่เคยเห็นหินวิญญาณมากมายขนาดนี้มาก่อน บางครั้งพวกเขายังรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าเพื่อแลกกับหินวิญญาณสักก้อนหรือสองก้อนด้วย ผู้บัญชาการซวนและหลิวชิงชิงที่ยืนอยู่ด้านข้างก็จ้องมองด้วยตาโตเช่นกัน โฆษณาบทที่ สี่สิบห้า พบหยางยุนยุนอีกครั้งความหรูหราของเรือลำนี้เกินจินตนาการของพวกเขาไปมากโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่มีมุมมองของหยางหัวเฟิงซึ่งทำให้เขาสามารถแยกแยะรูปแบบและสิ่งต่างๆบางอย่างได้ อย่างไรก็ตามกองหินวิญญาณที่กองอยู่ที่มุมเรือกลับดูแวววาวเป็นพิเศษการประมาณคร่าวๆแสดงให้เห็นว่ามีหินวิญญาณระดับสูงอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ก้อนนั่นก็คือหินวิญญาณระดับสูง หนึ่งแสน ก้อนโฆษณาหินวิญญาณระดับกลางหนึ่งล้านก้อนหินวิญญาณระดับต่ำสิบล้านฟอแค่คิดถึงตัวเลขนั้นก็ทำให้พวกเขาทั้งสามเวียนหัวแล้ว ถ้านำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงฉันสงสัยว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะดูดซับมันทั้งหมดได้หมดนายพลคุณแทบจะน้ำลายไหลเลยล่ะหลิวชิงชิงเป็นคนแรกที่โต้ตอบโดยปิดปากและหัวเราะฮ่าฮ่าขอโทษจริงๆฉันเสียสติไปหน่อยผู้บัญชาการส่วนยิ้มอย่างเคอะเขินเล็กน้อยด้วยบุคลิกของเขาแล้วเขาไม่ควรกระทำเช่นนี้อย่างไรก็ตามการทำลายหมู่บ้านจิ๋วหลิงและการสูญเสียคนที่เขารักทำให้ความปรารถนาในอำนาจของเขาพุ่งสูงขึ้นในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หินวิญญาณระดับสูงนับหมื่นก้อนเหล่านี้จะทำให้เขาเกิดอาการตื่นตระหนกโดยธรรมชาติ เด็กทันใดนั้นหยางวาเฟิงก็กระซิบที่หูของผู้บัญชาการส่วนว่าแม้ว่าความสามารถของคุณจะยังขาดอยู่บ้างแต่คุณยังคงมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์อีกาทองคำอยู่แม้แต่ในโลกแห่งการฝึกฝนทั้งหมดเขาก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะที่หายากผู้บัญชาการส่วนมองไปที่หยางหัวเฟยด้วยสีหน้างุนงงและถามว่าท่านผู้อาวุโสท่านหมายถึงอะไรหยางวาเฟิงหัวเราะเบาๆและแอบมองไปที่หลัวเทียนหลงซึ่งกำลังนั่งดื่มชาอยู่ไกลๆแล้วพูดว่าความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสคนนี้ไม่อาจหยั่งถึงได้และทรัพยากรที่เขาครอบครองก็นับไม่ถ้วนคุณเคยคิดบ้างไหมว่าหากคุณได้เป็นศิษย์ของเขาคุณจะหลีกเลี่ยงอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตได้ รับเขาเป็นเจ้านายของคุณไหมเมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้บัญชาการส่วนเงยหน้ามองลัวเทียนหลงเขาไม่เคยมีความคิดเช่นนั้นอยู่ในใจหรือในความเป็นจริงเขามีความคิดนี้เมื่อเขาค้นพบครั้งแรกว่าการฝึกฝนของลูโอเทียนลองนั้นไม่อาจเข้าใจได้ เขายังรู้ด้วยว่าถึงแม้ความสามารถของเขาจะยังขาดอยู่บ้างแต่เขาก็มีรูปร่างพิเศษที่สามารถชดเชยมันได้ อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายได้ช่วยชีวิตเขาไว้แล้วและยังเต็มใจที่จะพาเขากลับไปยังนิกายของเขาเพื่อฝึกฝนอีกด้วย โฆษณาหากฉันยังคงไม่พอใจต่อไปอาจทำให้คนอื่นรู้สึกขยะแขยงได้ ในกรณีนั้นมันอาจจะเกิดผลเสียได้เขาคิดว่าเขาจะพิจารณาเรื่องนี้หลังจากที่เขาได้ฝึกฝนที่นิกายเสวียนเทียนมาระยะหนึ่งแล้ว หยางหัวเฟยกรอกตาใส่เขาแล้วพูดว่าหนุ่มน้อยโอกาสอยู่ตรงหน้าคุณแล้วบางครั้งความลังเลเพียงชั่วครู่ก็อาจทำให้คุณพลาดโอกาสนั้นได้ถึงตอนนั้นการจะพบพวกมันอีกครั้งคงยากจริงๆถ้าคุณไม่กล้าพูดฉันจะพูดแทนคุณเองเมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้บัญชาการส่วนพยักหน้าทันทีตกลงดีหยางวาเฟิงไม่คาดคิดว่าผู้บัญชาการส่วนจะอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดเช่นนี้และในชั่วขณะหนึ่งเขาก็รู้สึกอายเล็กน้อย ฉันคิดว่าเรื่องนี้ควรพิจารณาให้รอบคอบมากขึ้นเห็นได้ชัดว่าเขาไม่กล้าที่จะขึ้นไปคุยกับหลัวเทียนหลง เมื่อได้ยินเช่นนี้ทั้งผู้บัญชาการส่วนและหลิวชิงชิงก็กรอกตา ถ้าไม่กล้าก็แปลว่าไม่กล้าทำไมต้องพูดเรื่องไร้สาระด้วย พวกเขาทั้งหมดเห็นได้ว่าแม้วิญญาณที่เหลืออยู่ของหยางหัวเฟยจะอยู่ในอาณาจักรนักบุญแต่ก็ขี้ขลาดและหวาดกลัว เขาพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายให้ได้มากที่สุดนั่นมันดูอะไรกันเนี่ยเมื่อเห็นคนทั้งสองคนกรอกตาหยางหัวเฟยก็เสียหน้าทันทีและก็ตอบด้วยความโกรธ ลูโอเทียนลองเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงฉันไม่กล้าที่จะยั่วเขา แต่พวกเธอสองคนในช่วงก่อตั้งมูลนิธิกล้าดียังไงมาปฏิบัติกับฉันแบบนี้อย่าพยายามทำให้พวกเรากลัวไม่งั้นฉันจะบอกกลุ่มพี่ว่าคุณกำลังรังแกพวกเราหลิวชิงชิงไม่ได้กลัวเขาเลยและโบกหมัดโดยตรงราวกับเป็นภัยคุกคาม นางและผู้บัญชาการส่วนอยู่ฝ่ายเดียวกันแต่สำหรับผู้บัญชาการส่วนเธอยังยอมสละชีวิตของตนเองอีกด้วย ชิงชิงผู้บัญชาการส่วนจับมือของหลิวชิงชิงยิ้มและส่ายหัวแสดงให้เห็นว่าเธอควรจะให้หน้าแก่หยางหัวเฟยบ้าง เมื่อมองไปที่ข้อมือของเธอซึ่งถูกจับโดยผู้บัญชาการส่วนหลิวชิงชิงก็ตกใจเล็กน้อยและใบหน้าของเธอก็แดงขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอสัมผัสได้ว่าผู้บัญชาการส่วนปฏิบัติกับเธอแตกต่างไปจากเดิม โอ้พระเจ้าพวกคุณสองคนช่างน่ารักจริงๆเมื่อเห็นเช่นนี้หยางหัวเฟยก็หัวเราะอย่างซุกซนและเป่าปากทำลายบรรยากาศอันน่ารื่นรมย์ระหว่างทั้งสองทันที เมื่อเห็นเช่นนี้ผู้บัญชาการส่วนก็รู้สึกหงุดหงิดเช่นกันเราไม่จำเป็นต้องให้เขามีหน้ามีตาอีกในอนาคตหรอกเพราะเขาไม่สนใจแม้แต่หน้าตาดังนั้นการให้หน้ามีตากับเขาคงไม่มีประโยชน์อะไรหรอกโฆษณาฮึมเมื่อได้ยินเช่นนี้หลิวชิงชิงก็หัวเราะเบาๆและเมื่อมองไปที่ชายผู้เด็ดเดี่ยวตรงหน้าเธอหัวใจของเธอก็เริ่มเต้นแรงขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ คนนี้ต่างจากเมื่อก่อนจริงๆหลัวเทียนหลงนั่งอยู่ไม่ไกลและกำลังดื่มชาอย่างสบายๆ แม้ว่าทั้งสามจะพยายามระงับความหดหู่ในการสนทนาแต่พวกเขาจะซ่อนมันจากเขาได้อย่างไรถ้าเจ้าตัวน้อยนี่ถามฉันจะปฏิเสธไม่ได้จริงๆหลัวเทียนหลงลังเลเล็กน้อยอันที่จริงความคิดเริ่มแรกของเขาคือจะรับแค่ลูกศิษย์ไม่กี่คนแต่ต่อมาเขาก็เริ่มไม่สนใจคนที่นิสัยดีอีกต่อไป สำหรับเขาคุณสมบัติไม่ใช่สิ่งจำเป็นแม้ฝีมือของผู้บัญชาการซวนจะไม่ดีนักแต่นิสัยของเขากลับดีเสียจริงเขามีคุณสมบัติเกินร้อยที่จะเป็นศิษย์ของหลัวเทียนหลงเดิมทีลูโอเทียนลองต้องการเพียงสะสมพลังงานของระบบแต่แล้วเขาก็คิดว่าเนื่องจากลูโอเป็นศิษย์ของเขาเขาจึงต้องรับผิดชอบต่อเขา อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของผู้บัญชาการเอ็กอวนในตอนนี้ค่อนข้างพิเศษ เขาไม่เพียงแต่มีวิญญาณของนักบุญที่เหลืออยู่ในร่างกายเท่านั้นแต่เขายังมีหลิวชิงชิงซึ่งเป็นภาระนี้ด้วยสิ่งนี้ค่อนข้างไม่สอดคล้องกับบุคลิกที่เงียบและสบายๆของลูโอเทียนลอง แต่ถ้าหากผู้บัญชาการซวนคุกเข่าขอร้องฉันจริงๆฉันก็อาจจะยอมรับมัน ขีเรือลำนี้เร็วอย่างเหลือเชื่อและภายในเวลาเพียงไม่กี่วันก็เข้าสู่เมืองเทียนยี่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากนิกายเสวียนเทียน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาลูโอเทียนลองได้มองหาไปรอบๆแต่ไม่พบศิษย์ที่มีบุคลิกภาพที่เหมาะกับเขาเลย เอาละการรับลูกศิษย์เป็นเรื่องของโชคชะตาถ้ามันไม่สำเร็จจริงๆครั้งหน้าเราก็ต้องพยายามใหม่ลั่วเทียนหลงส่ายหัวยืนอยู่หน้าเรือรบโดยจมอยู่กับความคิดการแข่งขันนิกายใกล้จะมาถึงแล้วถึงเวลาที่จะกลับไปดูว่าเบเอกวนและลินลิงทำได้ดีแค่ไหนในการฝึกฝนของพวกเขา หลังจากจอดเรือไว้ด้านนอกเมืองเทียนยี่แล้วหลัวเทียนหลงก็วางแผนที่จะเดินทางไปที่หวันเป่าเก๋ออีกครั้งเพื่อซื้อสินค้า ระหว่างช่วงการเดินทางนี้สิ่งที่หลัวเทียนลองได้รับประโยชน์มากที่สุดคือเทคนิคการฝึกฝนที่นับไม่ถ้วน แต่แค่นั้นยังไม่พอสำหรับเขาเขาจึงตัดสินใจไปที่วันบาโอเย่เพื่อดูสักหน่อย ท่านอาจารย์หลัวยินดีต้อนรับทันทีที่พวกเขามาถึงทางเข้าของวันบาโอเย่หยางหยุนหยุนก็ปรากฏตัวต่อหน้าหลัวเทียนหลงพร้อมกับดาวระเบิดโลกสองดวงบนศีรษะของเธอ ดูเหมือนผู้จัดการหยางจะรู้ว่าฉันจะมาใช่ไหมหลัวเทียนหลงถามด้วยรอยยิ้มหยางหยุนหยุนยิ้มอย่างอ่อนโยนแต่ไม่ได้ตอบอะไรเธอจึงพูดว่า ท่านอาจารย์หลัวโปรดขึ้นมาข้างบนเถิดฉันเตรียมชาไว้ให้แล้วหลัวเทียนหลงพยักหน้าบ่งบอกว่าผู้บัญชาการซวนและคนอื่นๆกำลังรอเขาอยู่ที่ชั้นหนึ่งจากนั้นจึงเดินตามหยางหยุนหยุนขึ้นไปชั้นบน ผู้จัดการหยางบอกผมหน่อยสิว่าอะไรทำให้คุณมาที่นี่ทันทีที่เขานั่งลงหลัวเทียนหลงก็ถามคำถามโฆษณา